เพียงทดสอบด้วยการเป่าเสียงควง หรือโน้ตเสียงเดียวกัน หากต่างที่รูปนิ้ว ถ้าออกมาตรงพิษไม่ผิดเพี้ยน
เราอัดเสียง
ก็การันตีคุณภาพของปี่เหล่านั้นได้แล้ว
ผมต้องหา ขึ้นมา
นี่คือปี่มอญลำโพงทองเหลืองรูปร่างเพรียวบางแปลกตา ฝีมือของช่างวิรัตน์ ทักษิณะมณี ที่วันนี้ได้โอกาสให้นักเครื่องเป่าไทยสากลแนวหน้า
อ๋อนี่มันทำแน่น
อย่างร้อยเอกสมนึกแสงอรุณ
แต่อันนี้ดีเป็นไม้
มาช่วยทดสอบคุณภาพ
เสียงมันจะเบา
ด้วยดีไซน์ที่สะดวกกับผู้เล่น เพราะทั้งพกพาง่ายและยืนบรรเลงได้ ไม่เหมือนลำโพงปี่มอญแบบดั้งเดิมที่มีขนาดใหญ่ หากยังต้องปรับตัวล็อกลำโพงให้มีช่องอากาศไหลผ่าน เพราะจะช่วยให้เสียงต่ำชัดใสและกำทอนมากขึ้น
ได้อันนี้ใช้ได้เลยล่ะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกต้องมีรูระบายเพราะว่ามันทำให้
คำติชมและมุมมองจากผู้เล่น คือกำลังสำคัญที่ทำให้นักพัฒนาเครื่องดนตรีสร้างนวัตกรรมใหม่ๆมาตลอดชีวิต ทั้งขลุ่ยเพียงอ3ท่อนที่ปรับคีย์ได้และย้ายปากนกแก้วไปอยู่ด้านบน เพื่อขจัดปัญหาน้ำลายขัง ปี่ในปรับคีย์ได้และลิ้นปี่ที่กลึงด้วยทองเหลืองทั้งชิ้นเพื่อความกำทอนเสียง รวมไปถึงปี่ชวาทรงโอโบที่ให้เสียงดังกังวาน จนสามารถเรียกได้เต็มปากว่าบ้านหลังเล็กๆในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี กลายเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ ที่มีนักดนตรีมากฝีมือจากทั่วประเทศเคยแวะมาเยี่ยมเยือน
อย่าเพิ่งนะครูขอลอง
อยู่ที่บ้านคนเดียวนั่งทำงานคนเดียวคิดคนเดียววิเคราะห์คนเดียว ก็อาศัยว่า พอเราเริ่มมีเพื่อนฝูงที่อยู่ในระดับวงการการศึกษา ที่มีความรู้เชิงทฤษฎีลึกจริงๆ โหช่วยได้เยอะเลยครับซึ่งความชมเนี่ยผมเฉยๆ แต่ผมชอบคำติมากกว่าคำติที่มีประโยชน์นะครับเช่น อ๋อถ้าเกิดตรงเนี้ยทำได้แบบนี้มันน่าจะดีขึ้นนะ นั่นคือจุดประกายเริ่มต้นว่าเราควรจะลองตามที่เขาพูด
เครื่องดนตรีไทยที่พัฒนาขึ้นไปมีศักยภาพที่มัน คุณภาพสูง และก็ศักยภาพใช้ได้ กว้างขวางมากขึ้นเนี่ยอันนี้มันจะทำให้กลายเป็นอุตสาหกรรมได้นะจริงๆองค์ความรู้ของช่างวิรัตเนี่ย น่าจะมีหน่วยงานที่มา support คือเป็นงานวิจัยดีๆเลยนะจริงๆแล้วอ่ะที่แกทำทดลองแล้วเป็นงานวิจัยดีแล้วเหมือนกับ อาจจะ support เอาตรงนี้เอาไปใช้เป็นอุตสาหกรรมได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นไปได้มากกว่าที่ ท่านจะทำอยู่คนเดียว
การเดินทางของลมในช่องเล็กๆ ที่เป็นหัวใจสำคัญของคุณภาพเสียงเครื่องเป่าลมไม้ คือสิ่งที่ทำให้ช่างวิรัตหันมาศึกษาการทำเมาส์พีซแซกโซโฟนนานถึง 2 ปีจนแตกฉาน และนำความรู้ตะวันตกมาต่อยอดกับงานช่างไทยโบราณที่เป็นหัวใจหลักและเป็นความหลงไหลส่วนตัว ด้วยความที่คลุกคลีอยู่กับวงการอุตสาหกรรมทำให้ช่างวิรัตนำการวัดสเกลแบบละเอียดมาใช้กับการทำเครื่องดนตรี จนเป็นหนึ่งในคนที่ครอบครองสัดส่วนเครื่องเป่าของช่างไทยจากทั่วประเทศมากที่สุดคนหนึ่ง
ไม่ได้เสียงมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการในโทนเสียงลูกก็บ่นว่าเล่นเล่นไปแล้วเสียงมันไม่ได้
ภาพสเก็ตของสเกลเครื่องเป่าแต่ละชิ้นนะคะ อันนี้เป็นภาพที่คุณวิรัตโพสต์เอาไว้เป็นสาธารณะใน Facebook เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถตามไปดูกันได้นะคะ แม้ว่าแต่ละชิ้นนะคะ จะแกะสเกลออกมาอย่างยากลำบากนะคะ แล้วก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ อย่างอันนี้เป็นปี่ของครูสุวรรณ แล้วก็มีขลุ่ยเพียงอของครูอุทิศด้วยนะคะ แต่ว่าคุณวิรัตคิดว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มีคุณค่ากับคนรุ่นใหม่มากเกินกว่าที่จะเก็บเอาไว้คนเดียวค่ะ
ต้องบอกว่าความรู้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่มีใครเป็นสมบัติอย่างแท้จริงนะครับ ความรู้มันก็คือทรัพย์สินที่มีอยู่บนแล้วบนโลกในโลกใบนี้ ใครที่จะพ้นพบก่อนแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีใครที่เป็นเจ้าของแท้จริง เพราะวันหนึ่งถ้าเกิดคุณจากไป ความรู้อันนี้มันควรจะอยู่ ไม่ควรจะจากไปกับตัวคุณด้วย แล้วก็ควรส่งต่อให้มันเป็นระบบ โดยบริสุทธิ์ใจ
จากความหลงไหลในเสียงเพลง สู่การหัดสังเกตข้อดีข้อด้อย และลงมือพัฒนาเครื่องดนตรีไทย หากมากกว่าการพัฒนาให้คุณภาพเสียงได้มาตรฐานระดับสากล ช่างวิรัตเชื่อว่าเครื่องดนตรีที่มีคุณภาพคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ศิลปินก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ และสามารถสร้างสรรค์แนวทางการบรรเลงรูปแบบใหม่ เพื่อขับเคลื่อนวงการดนตรีไทยต่อไป ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน